มาครับทุกคน วันนี้เราพาทุกคนนะครับ มาอยู่กับ JOHN DEERE นะ CH 570นะครับล้อแท็กนะคันนี้ โอ้ เดี๋ยวกำลังเดินไปเริ่มทำงานนะ เราอยู่กับทีมงานไร่ประจนนะครับ ซึ่งเดินทางมาจากโคราชนะครับ มาตัดอ้อย ที่กบินทร์บุรีนะครับ JOHN DEERE CH 570ล้อแทร็กนะ โอ้ บึกเลยนะคันนี้ JOHN DEERE เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการตัดอ้อยของ JOHN DEERE ล้อแทร็กกันนะ วิ่งคู่10ล้อนะครับ นี่นะครับ วิ่งคู่รถ10ล้อนะครับ ทีมงานไร่ประจนนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็พาทุกคนนะครับมาอยู่กับJOHN DEEREนะ CH570 นะครับ ล้อแท็ก จากทีมงานไร่ประจนนะครับวันนี้เดินทางมา ทำงานที่กบินทร์บุรีนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ